こんにちは Hi hi เฮ้ย what are you guys saying นะ What language are you guys saying ครับ What language are you guys saying ฮะ I don't understand นะ I don't understand <coughs> ประเทศไทยมีเราแล้วเอาว่าประเทศไทยมีเราแล้ว Welcome こんにちはありがとうเกดัน
ว่า
ขอตังค์หน่อยญี่ปุ่นดิ
ตังอะไรตัง
ไม่ขอตังค์ภาษาญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
เออ
お金ください
เอ้ยโอคาเนกุนาไซ
お金ください
โอคาเนกุนาไซ my viewer ครับ โอคาเนกุนาไซ โอคาเนกุนาไซ เฮ้ย สวัสดีครับ คิดถึงจังเลย ขอภาษาอินโดหน่อย Saya umur ตัวนำครับ Nama saya ปฏิพันธ์โพซีนายาสุมัวตุรนามครับ เป็นไงครับภาษาเป็นไงผมว่าอินโดไปแล้วนะ <laughs> ผมอินโดก็เป็นแล้วนะ ดาวตกรัวๆด้วยทุกคนระวังหลบดีๆนะดาวตกรัวๆเลย
ไฮซิกุเลโต
โอเคในกุณาไซ โอเคในกุณาไซ <laughs> ตอนโดน แฟกเมนต์ KO หันไปพูดว่าอะไรดาวไวเหรอผมแค่หันไปพูดว่า what the fuck ดาวไวแต่จริงๆผมไม่ได้ดูนะว่าจริงๆมันไม่ใช่ดาวไวนะฆ่าผมนะแต่ผมแบบ
เวลคัมแบ็คครับ
ไอ้เหี้ยเห็นเป็น KO <laughs> นึกว่าดาวไวเพราะ KO แม่งตายไปแล้วเข้าใจไหม ตอนแรกอะดาวไวก็หันมาคุยกับผมนะ what the fuck what did I do อะไรแบบว่าแบบ พูดอะไรสักอย่างที่แบบว่ากูทำอะไรให้มึงวะอะไรเงี้ย <laughs> กูทำอะไรให้มึงวะ what the fuck อะไรเงี้ย
反応なかったか。マイナフリップ横から。
ここで。あ。
何やってんのと。
ขอท่าวัยรุ่นเยาวราชอีกทีหน่อยเอออะผมแบบ <laughs> ถ้าวัยรุ่นตัวตึงของวัยรุ่น <laughs> ไอ้เหี้ยเขินมากเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยผมแบบว่าพอไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บแบบคือ
คิดถึงมากคะแบบ
เป็นใครอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันทำได้ไงวะที่แบบว่าเดินไปแบบไม่เขินอะไรเลยวะ เจอ DRX เจอดีเป็นไงบ้าง อ๋อจริงๆก็ จะพูดว่าไงเป็น feel แบบว่าก็มีสองสามคนในทีมที่แบบว่าพูดกันได้ใช่ไหมแบบภาษาอังกฤษก็จะไปคุยกันอะไรเงี้ยอีกสองสามคนมาโกะก็คุยกันได้ครับก็คุยจริงๆคุยกันได้นะแต่มันก็แอบเขินๆมั้งทำไมทุกคนมันเขินๆอะเขินๆแหละ ผมก็เขินนะและไอ้สแต็กก็บ่นกับเราด้วยนะว่าก่อนที่จะมาไอ้เนี่ยมันพูดประมาณว่าแบบถ้าจับใจความไม่ผิดนะมันพูดประมาณว่าแบบกูจำได้ละว่าผมอะกับฟ็อกกดมาด้วยกันแล้วทีเนี้ยไอ้สแต็กมันก็บ่นว่ากูก็อยู่ทีมเดียวกันกับมึงมึงเล่นนีออนส่วนฟ็อกเล่นโยรุหรือเปล่าวะโยรุหรืออะไรวะจำไม่ได้วะแล้วมันก็บอกว่ากูแบบกูไม่ไหวแล้วอะอะไรประมาณนั้นกูแบบกูตะโกนกูไม่ไหว
พี่ก้าคิดถึงงงง Welcome to Thailand
กูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแม่งบอกว่ากูไม่ไหวแล้วอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
What the fuck, guy? What the fuck?
เหี้ยตัดโอ้โหเว้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแตกไอ้สัตว์เอ้ย
สแต็กจำได้นะคือตอนแรกว่าจะมาพิมพ์บอกทุกคนแหละแต่แบบสแต็กแม่งจำได้ด้วยว่ะไอ้เหี้ย กูแบบเขินอายเลยกูไม่น่าเลยกูไม่น่าทำอย่างนั้นเลย
กล้ากลับจาก
เราทำอะไรผิดนายมาตะโกนเราทำไม <laughs> ผมก็มาบอกมันนะว่า ไอ้วันที่เราเล่นกันอยู่แล้วแบบว่าอยู่ดีสแต็กมันแบบ
พ่อหนุ่มขี้อาย
กูช็อกอะอะไรเงี้ยแบบตะโกนแบบอ้าวแล้วกูช็อกอะ <laughs> เอาง่ายๆนะตอนนี้คือคนในทีมคือตอนนี้ก็ติดครับกันหมดแล้วนะ
ยะโต
<laughs> อยากฟังเจอ something แบบเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวก็คุยก็ได้เดี๋ยวขอเล่นเกมก่อนแล้วกัน
เก่งแม่กอครับพูดอังกฤษมีครับลงท้าย
ไอ้พวกเรื่องเล่าผมว่ามีเยอะเลย มันแบบว่า มีแบบว่าสนุกอะหลายอย่างอยากจะเล่าเหมือนกันเอาไว้ก่อน
เอายังน้อง
เอายังน้องคำ
กูยังไม่ได้แล้วเนี่ยกู ยิงยังไงวะ
<laughs> ยิงยังไงวะ เอ้ยโห
Tree.
โอ้
หนูเป้า
the fuck
คอนนิจิวะชิการะโตะ
น้องมันจะเป็นที่น้อง โอ้น้อง เฮ้ย no
Can I smoke here?
โอ้ยสโมก ไปบ่ได้
ชิบหายแล้ว
ยิบหาแล้วน้อง ภาษาอังกฤษเริ่มได้ยังคือตอนนี้คือผมมาพูดไม่ค่อยเก่งแต่ผมมาฟังรู้เรื่อง งงไหมคือพูดได้ตอนนี้คือพูดได้งูปลาเท่านั้นแหละแต่แบบว่า
One here.
ฟังเริ่มรู้เรื่องละ อย่างสีเหลืองก็ yellow ไงอะไร
ยัง
น้อง
น้องกูยังไม่ได้น้อง
<laughs> อยู่ warm up ยัง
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 เออ
ดี
ยังดำดำเป็นเริ่ม
ยังดำยังกันโร
เอา
อะ น้อง What the fuck ได้ ตายได้ยังไงวะเนี่ย แป้งแป้ง น้องจะพายแล้ว โอ้อยู่ห้องน้อง โอ้ยังดักงง อะไรวะน้อง โอ้
พี่ยอปอเก่งมากครับแบบ
ไอ้ What the fuck ไว้
โอ้กูยัง
ได้
โอ้
<laughs>
You are divided.
กูยังชอบ
Last player standing.
วันวิลองแอนวันเอช
Wait, I change skin ก่อน
Attackers win.
โอเคครับ อันนี้วอร์มนะอันนี้วอร์ม โอ้-22เลยเหรอวะ ลบเยอะเหรอวะ <laughs> -29โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณที่โจพี่มานะครับขอบคุณที่หมื่นดาวด้วยครับผมขอบคุณมากครับผม thank you ขอบคุณครับ อาริกาโต คริสต์มาส ให้ โอ้ยวันนี้จะมา ขอบคุณครับขอบคุณ10,000 ดาวด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Ready น้อง let's go.
Let's go let's go เรียกน้องทั้งคู่แล้วใครเป็นพี่ไม่มีนะ <laughs> คือแบบว่าน้องจะแบบว่าน้องจะชอบเรียกผมน้องเฉยไม่รู้เป็นไร เฟซมันไม่มีเอฟเฟกต์สวยๆแล้วหรอแต่รักนะคะโอ้โหดูดิ เฟซบุ๊กไม่เอาอะไรแล้ว10,000 bit เลยนะหนึ่งอุ้ยเรียกผิดขอโทษ10,000 ดาวครับ10,000 ดาวครับขอโทษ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  โทษทีโทษที อันนี้เชื่อได้ไหมเอ้ยอันนี้ไม่น่าได้เชื่อนะผมรัก Facebook ครับโทษที แล้วใครเป็น roommate เรา เบนใคร เบงป๋าเบนของพวกเรานั่นเองป๋าเบนบอกว่า ranking snoring ของผมเนี่ยคืออันดับ2
น้อง this is last game นะน้อง after this I go shower โอเคปะ
Why
กูอยาก กู อะ
don't need
ไม่กูอยากไปอาบน้ำก่อนมึงเล่นก่อน one game อะโอเคน้อง
โอเคโอเคโอเค ดีมากน้องดีมาก เฮ้ยแต่เป็นใครนี่เป็นแต่งตัวเท่ดีครับแต่งตัวแบบว่าถือว่าแนวจัดจ้านแต่ผมก็มองว่าแบบเมืองญี่ปุ่นนี่เป็นเมืองที่แบบว่าแต่งพวก เสื้อโค้ทเสื้ออะไรแบบว่า เสื้อกันหนาวเสื้อโค้ทอะไรแล้วแบบเท่อะเท่กันทุกคนเลยอะแบบเสื้อกันหนาวเสื้อคลุม เสื้อข้างในใส่หมวก ใส่หูฟังอย่างเงี้ยแม่งแบบโอ้โห เป็นเมืองที่โคตรเท่ เล่าเรื่องตอนเจอ something ให้ฟังหน่อย something ก็ จริงๆก็หลังจากผมแข่งเสร็จใช่ไหมไอ้ซัมติงมันก็ทักมาใช่ไหมแบบว่า กูก็อยู่ที่งานนะนะอะไรประมาณนี้แล้วผมก็บอกว่าเออรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูกำลังออกไปละ คือผมพิมพ์ประมาณว่าเดี๋ยวกูกำลังออกไปละประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะ <laughs> ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพราะว่า ไอ้เหี้ยแบบว่าแข่งเสร็จปุ๊บแม่งก็ต้องรอ แม่งก็ต้องมี interview แม่งก็ต้องมีถ่ายรูปอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้วแบบ คือมันเยอะจัด ไอ้ซัมติงก็รอไปเหอะอะไรเงี้ยแบบรอไปเลย รอจน จำไม่ได้ว่ากี่โมงวะ คือแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแบบ5-6 โมง6 โมง หน้าน้องจริงเวลาที่พี่สัมภาษณ์ยัง <laughs> บอกว่า <laughs> หน้าน้องลุ้นเหรอหน้าน้องลุ้นวะ
Hope you guys enjoy this ครับ first time. Thank you ครับ
初めてなのですが。
ไอตอนงานเกมเนี่ยผมมันก็แทบพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว เอาอะไรมานับภาษากันแบบว่าไอ้เหี้ยคนล้อมรอบเป็นหมื่นคน คือ ไอ้เหี้ยผมจะพูดอะไรผิดไปเพราะว่าอะไรเงี้ย จนเกือบเอ็ดเปิดตัวแล้วผมโอ้โหเสียดายยังดังจริง ผมก็เสียดายมากคือแบบว่าเก็บสี่ใช่ปะเก็บสี่แล้วแบบตัวสุดท้ายแบบผมแม่งเหลือกระสุนอยู่2 นัดเว้ย แล้วแม่ง
なってから形 を整えてフェイクしようというのがよく見れました。
fake bomb มาแล้วด้วย คือถ้าแบบว่าลั่นเข้าหัวหน่อยอะลั่นเข้าหัวไปสักนัดหนึ่งนะผมแบบ
しかしこう初登場、ペーパーレックスとしては初めて我々の前でお披露目いただいたこのシガレット、
เปิดตัวแบบนี้ เปิดตัวแบบนี้นั้น เปิดตัวมาปุ๊บเกือบเอ็ดอย่างเงี้ย
かなり逆転力。
ใช้เรื่องอะไรไม่ค่อยไม่ครับส่วนใหญ่ภาษาไทย มันคือการออกสำเนียงครับ
Match found.
จริงๆจริงๆผมมองว่าการที่เราจะพูดให้เข้าใจได้คือ เราแม่งต้องแบบว่าปูพื้นฐานการพูดภาษาอังกฤษใหม่หมดเลยครับคือคนไทยอ่ะจะมองว่าการพูดแบบสำเนียงแบบบ้านคนอื่นจะเป็นการดัดจริตแต่จริงๆแม่งใครเป็นคนเริ่มวะกูอยากจะตบหน้าให้คว่ำขอโทษครับ กูอยากจะตบ <laughs> ผมแค่เสียดายคือถ้าสมมติว่า Hello how are you today I'm fine thank you ถ้าแม่งเปลี่ยนใหม่นะ ถ้าแม่งเปลี่ยนใหม่แล้วลิ้นเราแม่งแบบว่าลิ้นเราแม่งอ่อนกว่านี้ ลิ้นเราแม่งอ่อนกว่านี้ แม่งจะเข้าใจเราเว้ยคือต้องเข้าใจจริงมันคือเรื่องจริงนะเพราะผมเอาไปใช้ไอ้ที่ผมแบบเรียนมาแค่นั้นอะ คือ แม่งฟังไม่รู้เรื่องนะ ไอ้ที่เราเข้าใจกันถูกอะ แม่งไม่เข้าใจทุกคน อันนี้เรื่องจริงแบบ 100% เลย คือผมเรียนมาแค่นี้ใช่ไหมแล้วผมเอาไปใช้ แม่งแบบว่า แม่งแบบแทบไม่เข้าใจเลยทุกคน คือมันไม่ใช่แบบว่าไปฟังเยอะๆเราจะสำเนียงจะเปลี่ยนเองเราก็ต้องพูดด้วยทุกคนคือเราก็ต้องพูดด้วย คือผมก็แบบว่าก็เปลี่ยนพยายามเปลี่ยนด้วยนะ แบบว่า accept accept ต้องมีตัว T ขึ้นมานะไอ้ที่เราได้เรียนนั่นแหละไอ้ต้องมีตัว T ขึ้นมาต้องมีตัว H ต้องมีตัว V ต้องปัญหา หลักๆคือตัว L กับตัว R ครับ L R อย่างเงี้ยเห็นปะ L L เอาลิ้นไปแตะ L R ถ้าแบบว่าที่เราได้เรียนมาก็คือ L กับ R ก็พูดไปเถอะอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ซีเรียสกัน แม่ <laughs> งด่าดัดจริตจริงๆแม่งแบบว่า ใครเป็นคนเริ่มก็ไม่รู้แต่ผมมองว่าถ้าสมมติว่าจะเริ่ม ถ้าจะเริ่มแบบว่า เริ่มเรียนอะไรเงี้ยก็พูดไปเถอะทุกคนแบบใครจะมองว่าเราดัดจริตผมมองว่าไอ้แค่มันคือความรู้เราอะ ไอ้คนที่ด่ามันก็ไม่ได้ความรู้อะไรเราก็ ไม่เห็นจำเป็นเลยคือสังคมที่แบบว่าอยากจะเรียนมันก็มีไงสำเนียง แบบว่าเราก็เอาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่แบบว่าพูดกันอะไรเงี้ยที่แบบว่าอยากจะพัฒนาไปด้วยกันเนี่ย เออใช่คือผมว่าบอกกับทุกคนว่าพูดไปเลยอย่าไปกลัวใช่ครับใช่ครับ แต่ที่จะบอกก็คือเวลาจะพูดอะไรเงี้ยเวลาจะพูด ก็พยายามแบบว่า พูดแบบว่าพูดให้ชัดเออเพราะว่าสำเนียงลิ้นของเรามันแข็ง เพราะมันบอกผมมาอย่างนั้นไม่แบบว่าลิ้นของเรามันแข็งแล้วแบบว่าบางทีอ่ะมันไม่เข้าใจเรา เราก็ต้องพยายามแบบว่า อย่าไปพูดศัพท์แข็งอ่ะเออพยายามพูดไปเลยแบบกูดัดจริตแล้วมันทำควยอะไรใครจะด่าก็ช่างแม่งทุกคนเราไม่ได้คุยกับคนไทยตอนเนี้ยเออ positive thinking กันหมดอ่ะ คุณฝรั่งนั่น นี่ตัวแม่จากแกเพื่อ ตัวแม่จากแกเพื่อ ใครจะว่าอะไรก็ช่างทุกคนแต่เราแบบว่า ฝึกไปเลยนะทุกคนผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะ <coughs> ล่าสุดไทยรัฐ
Iken goreng, cucu.
Okay.
ไทยรัฐ ฮะ
Nice.
อะไรนะ
บ้าแล้ว
You want fight?
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไทยรัฐ ฮะ ลา <laughs> ลาชั้นหนึ่งไม่เอา ไม่เอา สั่นกลัว
I have
กล้า cigarette สตรีมเมอร์
B
สปอร์ตชื่อดังสไตล์ไทย
if you want.
จนกลายเป็นไวรัล
If you want fight.